ให้ทุกคนเราเจอไอ้นี้ทุกคนสังเกตไหมมันเป็นแผนที่ท่องเที่ยวปทุมธานีอะ ทุกคน เคยรู้ไหมเคยนึกไหมว่าทำไมมันมีเยอะขนาดนี้ที่เที่ยว เต็มกระดานเลยแล้วไม่เคยเห็นแผนที่ท่องเที่ยวเต็มกระดานแบบนี้เลยฮะทุกคนนี่จังหวัด ปทุมธานีดูสิ วัดวาก็แน่นแบบนี้เลยเนาะ อ่ะมาดูมีวัดอะไรบ้างวัดปทุมนายก ไปปทุมธานีกับนครนายก นี่ ก็เลยชื่อวัดปทุมนายกคงจะอยู่ติดกันสองจังหวัดวัดจุฬาจินดารามวัดเจริญบุญวัดนพรัตนารามวัดสุขปุญชยการามวัดศรีคัคนาง วัดสุทธิการามนี่อำเภอหนองเสือทุกคนอุ้ยวัดเยอะ นะฮะ อำเภอธัญบุรีวัดดังๆที่ไหนบ้างวัดธัญผล อำเภอลำลูกกา ทำไมลำลูกกามีเท่านี้อะทุกคน มีแค่นี้เองเหรอ นี่ก็เป็นกรุงเทพแล้วอะ มีพื้นที่เท่านี้เองเหรอลำลูกกา อืมวัดอะไรดังๆเคยได้ยินไหมเอาวัดสายใหม่เราเคยไปทุกคน Dream World วัดเขียวเขตนะฮะ ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษารังสิต พิพิธภัณฑ์แห่งชาตินี่ไงพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์อ๋อแห่งชาติอ๋อไม่ใช่สิเราอยู่ตรงนี้พิพิธภัณฑ์เกษตรเฉลิมพระเกียรติอุ้ยพิพิธภัณฑ์เยอะเนาะ นะฮะ รังสิต กรุงเอ่อปทุมเนี่ยมีพิพิธภัณฑ์เยอะทั้งพิพิธภัณฑ์เกษตรพิพิธภัณฑ์รังสิตพิพิธภัณฑ์เฉลิมพระเกียรติวิทยาศาสตร์การศึกษา อำเภอเมืองวัดหงส์วัดทุมาวาสวัดสองพี่น้องก็มีทุกคน วัดโบสถ์ วัดเจดีย์ทอง วัดชินวรารามวัดน้ำวน วัดบัวขวัญนี่ดังนะติดกับนนท์ เอ้าวัดบัวขวัญมันอยู่นนท์นี่ แถว งามวงวานนะลูก วัดลาดหลุมแก้วอันนี้เคยได้ยิน ตลาดระแหงร้อยปีวัดบ่อทองวัดบ่อเงินเอ้าคนละวัดกัน วัดเจดีย์หอยทำด้วยหอยทุกคน วัดลำมหาเมฆ มีแต่วัดเนาะ อืม แต่ว่าที่แน่ๆคือมีฟิวเจอร์พาร์คดรีมเวิลด์ทุกคน และพิพิธภัณฑ์เฉลิมพระเกียรติก็คือที่นี่ค่ะทุกคน นะฮะจะมีงานเดือนละครั้ง เสาร์อาทิตย์แรก นี่ไง เวลาเราไปอยุธยาเราจะไปเส้นนี้ทุกคน เนี่ย บางไทร นะฮะ ติดหลายจังหวัดเหมือนกันนะกรุงเทพนครปฐมนนทบุรีอยุธยาสระบุรี นครนายกฉะเชิงเทรา วัดพืชอุดมอยากไปวัดไหนฮะทุกคน อยากไปวัดไหนทุกคน อยากไปวัดเจดีย์หอยไหม มาตลาดไทยก่อนไหม แล้วที่นี่คือฟิวเจอร์พาร์ครังสิตทุกคนน่ามามากแอร์เย็นๆหน้าร้อนๆตากแอร์ค่ะ